อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการอ่าไม่ฟังแล้ว If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it, clap your hands. อ่ะพอนะคะ เดี๋ยวจะมีโจทย์ให้ทำใครตอบเร็ว ใครได้คะแนนเยอะ และได้แค่คนเดียว ไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบเสมอนะคะ จะเลี้ยงขนมสามก่อนเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมนะคะ พูดเหมือนเดิม แต่เลี้ยงจริง แต่ยังไม่มีใครได้คะแนนเดี่ยวๆคนเดียวเลย ก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ อ่ะโอเค โอเคนะคะ เอาเรื่องของการอ่ะฟังนะ โจทย์มีอยู่ว่าอ่ะฟังนะคะนิทานนิทาน โจทย์มีอยู่ว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อข้าวปั้นอ่าเด็กชายคนหนึ่งชื่อข้าวปั้นเนี่ยเขาปลูกส้มไว้ต้นหนึ่งอ่ะเขาปลูกส้มไว้ต้นหนึ่งเอาฟังไหมลูกฟังไหมแอม แล้วส้มของเขาเนี่ยก็เจริญงอกงามผลิดอกออกผลจนจะได้เก็บขาย ส้มนะคะอยู่บนต้นของเขาอ่าอยู่บนต้นนะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ลูกอ่ามีอยู่ ยี่สิบสี่ ลูกไม่ใช่ประมาณ มีอยู่ ยี่สิบสี่ ลูก อยู่มาวันหนึ่งเขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหนอนนะคะ ก็เลยไปเจาะส้ม ไปกินไปเจาะจนมันเน่าทำให้ส้มเสียหายทำให้ส้มเน่าไป สิบสอง ลูกครูอยากรู้ว่าอ่าฟังนะครูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเด็กชายข้าวปั้นเนี่ยสามารถเก็บส้มไปขายได้กี่ลูก
สิบสองลูกค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
สิบสองลูกค่ะ
มี ยี่สิบสี่ ลูกสูญหายเสียหายไป สิบสอง ลูก เหลือ
สิบสอง
ข้าวหอมปรบมือค่ะ สิบสอง ลูกนะคะ เก่งมากนะนำไปแล้วนะคะหนึ่งแต้ม
ภาษาไทย
อ่ะโอเคนะคะ มาต่อ แล้วเขานำส้มกี่ลูกนะตะกี้นี่ไปขาย
สิบสอง
สิบสอง ลูก เขาขายลูกละห้าบาทอ่ะฟังนะ ฟังนะคะ ฟังนะ เขาขายลูกละห้าบาท
เฮ้ย
หนึ่งวันเขาขายได้สามลูกอ่ะหนึ่งวันเขาขายได้สามลูกครูอยากรู้ว่า วันนั้นน่ะ วันที่เขาขายได้สามลูกน่ะ เขาได้เงินจากบาท
สิบห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทประเมินอ่าอ่ะโอเค เขาขายไปแล้วสามลูก ตอนนี้เหลืออีกกี่ลูก กี่ลูก
เก้าลูก
เหลืออยู่
เก้าลูก
เก้าลูกข้าวหอมปรบมืออ่าข้าวหอมสองแต้มนะคะ เอิญหนึ่งแต้ม เหลืออยู่เก้าลูก แล้วเขาบอกว่าเออปล่อยไว้นานๆ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเน่า เดี๋ยวมันจะเหี่ยว เขาก็เลยนำไปขายลูกละสี่บาท ลูกละสี่บาท สี่บาทนะคะ วันนั้นเขาขายได้สี่ลูก เขาจะได้เงินเท่าไหร่
สี่บาทสิบบาท
เขาจะได้เงินเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
วันนั้นขายได้สี่ลูกหรือว่าสี่บาท
เก้าบาท สิบสองบาทเจ็ดบาทสิบหกบาท
เท่าไหร่คะ
สิบหก
เท่าไหร่นะ
สิบหกบาท
ปรบมือสิบหกบาทนะคะสิบหกบาทลูกละสี่ใช่ไหมอ่ะลูกหนึ่งนี่ปึ๊บสี่บาท ลูกหนึ่งสี่บาทอ่ะลูกหนึ่งสี่บาท แล้วก็อีกลูกหนึ่งสี่บาท รวมกันเอาสี่บวกสี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ
แปด
เป็นเท่าไหร่
สิบหก
อ่าสี่บวกสี่เป็น
แปด
แปด
แปดหกแปดสิบหก
สี่ อ่าสี่บวกสี่เป็นแปดจับคู่บวกก็ได้แปดเอาแปดมาบวกแปดเป็น
หนึ่งสองหก
สิบหกดังนั้นเขาจะมีเงินอยู่เขาจะได้เงินอยู่สิบหกบาทอ่ะ
โอ้ปวดขี้จังเลย
ตอนนี้ เขาเหลือส้มอยู่กี่ลูก ตอนนี้เหลือส้มอยู่กี่ลูก
นี่จานี่เป็นแม่
เหลือเท่าไหร่
ห้าลูก
เหลือ
นี่ฉันเป็นแม่
ห้าลูกปรบมือหนึ่งแต้มนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าลูกนะคะ แล้วถามต่อว่าตอนนี้เขาเหลือห้าลูกเนาะ ตอนนี้เขาเหลือหาหน่วยเขาเหลือสมอยู่หาหน่วยครูถามต่อว่า ตอนนี้เขาขายไปแล้วสองวัน เขาได้เงินเท่าไหร่
สองร้อยลูก
เขาขายไปแล้วสองวันเขาได้เงินเท่าไหร่
สามร้อย ยี่สิบสองร้อยยี่สิบ
เขาได้เงินเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
วันแรกขายได้เท่าไหร่
สามเอ็ด
วันแรกขายได้เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า
สามสิบเอ็ด
วันที่สองอ่า
สามสิบหก
เท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดบาทปรบมือ ตอนแรกขายได้สิบห้า วันสองขายได้สิบหกบาท เอาสิบห้าบวกสิบหกเป็นสิบห้าบวกสิบหกเป็น
เอ็ดสามสิบเอ็ด
สิบห้าบวกสิบหกอ่าบวกเป็นแบบตีตารางนะคะ ถ้ากลัวมันไม่ชัดห้าบวกหก เอาหกไว้ในใจ เอานิ้วขึ้นมาห้านิ้วหกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สาม
สามนะคะ ตอบอะไรคะ
นี่ฉันเป็นแม่นะ
ตอนนี้มีเงินอยู่สามสิบเอ็ดบาท
นี่ฉันเป็น
นะคะ
บาร์บี้เป็นแม่นะ
ฮัลโหลนาขวัญเสียงดังไหมลูก ให้ครูเอาลงไปไว้กับครูโนไหมคะ ไป ไหมคะ ไม่ไปหรอ เออ ถ้าไม่ไปอย่าเสียงดังโอเคไหมคะ โอเค นะคะ อย่ารบกวนพี่นะคะ อ่ะ ตอนนี้เขาเหลืออยู่กี่ลูกนะ ห้าลูก ใช่ไหม ถามต่อ วันที่สามเขาขายหมดเลย แต่วันที่สามส้มมันเริ่มเหี่ยวแล้ว เขาเลยเอาไปขายลูกละสามบาท ถามว่าวันนั้นเขาขายหมดอ่ะ เขาได้เงินเท่าไหร่
สองร้อยเก้า เก้าบาทแปดบาทเก้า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 บาทเอ็ดสิบสองเก้าบาทสิบสี่บาท สามหนึ่งลูกละสามบาทสาม
ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ลูกที่ห้ารวมกันนี่เป็นเท่าไหร่
สาม ห้าร้อยสามร้อยสามห้าร้อยสามร้อยสาม
ขายเป็นต้นถ้วยเลยขายส้มอะไรส้มมันเล็กเลยเหรอ
ห้า
เท่าไหร่
สิบห้า
เท่าไหร่นะคะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทปรบมืออ่าเขาขายได้สิบห้าบาทนะคะ เก่งมาก ไหนใครได้กี่แต้ม
สองสองเท่ากันเลยค่ะ
ผมได้หนึ่งแต้มครับ
สองเท่ากันเลยสองคน
ได้เท่าไหร่ลูก Two and you
สอง
two points and you two อ่าตอนนี้เสมอนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินนะ ตอนนี้เราจะเรียนต่อไปเรื่อยๆอยู่ เราจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คนที่ชนะแค่หนึ่งเดียว the winner นะคะ อ่า โอเค